ที่ป้ายาจะใส่มะเขือเทศป้ายาจะใส่เป็นลูกแบบนี้เลยนะคะ ป้ายาเอาเนื้อติดมันไปย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันออกมาสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ ไม่มีเตาถ่าน เราก็ย่างกับหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ายาจะมาแบ่งปันแกงดอกสะแล อาหารพื้นบ้านของทางเหนือนะคะ ดอกสะแลจะออกมาปีละหนึ่งครั้ง ถ้าพลาดปีนี้จะได้กินอีกทีก็ปีหน้า วันนี้ป้ายาจะมาแกงใส่เนื้อย่างนะคะป้ายาเคยแกงไปแล้วครั้งหนึ่งใส่ปลา แต่วันนี้ป้ายาจะมาเปลี่ยน แกงใส่เนื้อย่างดูบ้าง วัตถุดิบที่ป้ายาจะใช้ก็จะมีน้ำมะขามเปียก ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะ ปลาร้ากะปิอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแขก กระเทียม ข่าประมาณ สองสาม แว่น แกงสะแลนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะข่า แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะแล้วมันจะเหม็นค่ะ เนื้อป้ายาเอาไปย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมัน สีออกมาสวยงามเลยค่ะ วันนี้ป้ายาจะใส่มะเขือเทศลูกเล็กด้วยค่ะ เพราะป้ายาชอบให้มันมีรสเปรี้ยวๆหน่อย มันถึงจะอร่อยค่ะ พริกแห้งป้ายาแช่น้ำไว้เรียบร้อย วันนี้ป้ายาใส่ดอกสะแลหนึ่งกิโลเลยนะคะ เพราะว่ามันถูกลงแล้ว รอบที่แล้วกิโลเกือบสามร้อยบาท รอบนี้ลดลงมาเหลือกิโลเจ็ดสิบบาท ป้ายาก็เลยแกงเยอะหน่อยค่ะ จะได้กินหลายๆมื้อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ พริกแห้ง กระเทียม ข่า ปลาร้ากะปิ หอมแขกป้ายาจะเอาฝานเป็นซีกๆนะคะ มันจะได้บดง่ายหน่อย ถ้าใส่เป็นลูกแล้วมันช้า มันไม่ละเอียด อย่าใช้วิธีปั่นเอาค่ะ มันไวดีค่ะ ถ้ามาโขลกนี่ไม่เสร็จสักทีค่ะ แม่บ้านยุคใหม่ใช้เครื่องปั่น พริกป้ายาบดเรียบร้อยแล้วค่ะ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่เหมือนตอนที่ป้ายาเป็นสาวๆ กว่าจะมานั่งโขลกพริก กว่าจะได้กิน ตอนนี้เวลาเร่งรีบทำอะไรก็ไว ป้ายาจะใส่น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ แกงทางเหนือ แกงง่ายค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อน แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำมันร้อนป้ายาก็จะเอาน้ำพริกลงผัด ผัดพริกให้หอมค่ะ ปิดฝารอให้พริกแห้งแป๊บนึง พอพริกป้ายาหอมได้ที่ป้ายาก็จะเอาเนื้อลงผัดนะคะ ป้ายาคิดว่าเนื้อของป้ายามันเนื้อย่างแล้ว มันจะเปื่อยคงใช้เวลาไม่นานค่ะ ป้ายาใช้เนื้อติดมันนะคะเพื่อนๆ ใช้เนื้อติดมันถึงจะอร่อยค่ะ ถ้าเนื้อธรรมดาไม่ค่อยอร่อยค่ะ เนื้อติดมันเนื้อน่องก็ได้ เนื้อซี่โครง เนื้อสามชั้นได้หมดค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ายาใช้เป็นเนื้อวัวนะคะ เพื่อนๆจะใช้เนื้ออะไรก็สุดแล้วแต่ใจเลยค่ะ ปิดฝาตั้งไฟแป๊บนึง พอเนื้อเปื่อยได้ที่ป้ายาจะเติมน้ำค่ะ ป้ายาจะใส่ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งทัพพี หนึ่งทัพพีของป้ายานี่คงประมาณ สองช้อนโต๊ะ แล้วป้ายาจะใส่น้ำปลาเท่ากันค่ะ เดี๋ยวป้ายาจะมาชิมดู ถ้ามันยังไม่เค็มป้ายาจะใส่เกลือ วันนี้ป้ายาจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเพิ่มความกลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่ พอน้ำแกงเดือดแล้วป้ายาก็จะใส่ดอกสะแลนะคะ ดอกสะแลนี่จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แค่ได้กลิ่นหอมของดอกสะแลก็หิวข้าวแล้วค่ะ ป้ายาจะใส่มะขามเปียก ป้ายาคั้นเอาเฉพาะน้ำใส่นะคะ เดี๋ยวถ้ามันไม่เปรี้ยวป้ายาก็จะเอาเนื้อมันใส่ลงไปด้วย แกงดอกสะแลให้เปรี้ยวหน่อยแล้วจะอร่อยนะคะ เหมือนกับแกงส้มละค่ะ เดี๋ยวป้ายาจะปิดฝา ให้ดอกสะแลเปื่อยสักแป๊บหนึ่งป้ายาถึงจะใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่ใส่แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ ป้ายาว่าจะเติมเกลือไปประมาณสองช้อนชาค่ะ ปิดฝาเคี่ยวจนสะแลเปื่อย ดอกสะแลเปื่อยได้ที่ป้ายาจะใส่มะเขือเทศป้ายาจะใส่เป็นลูกแบบนี้เลยนะคะ ปิดฝารอให้มะเขือเทศสุก เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แกงดอกสะแลของป้ายาหอมน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าทำดูแล้วอร่อย อย่าลืมมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปให้ป้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าไว้นะคะ เผื่อว่าป้ามีเมนูอะไรใหม่ๆมาแบ่งปันเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใคร ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมวิดีโอของป้าจนจบ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ